ดีค่ะพี่น้อง เจอกับพี่แอลอีกแล้ว พี่แอลพาอัน Mr. Dan มาเบิงอันหม่องสิปลูกหญ้าให้งัวค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง Mr. Dan ก็บอกว่า โอ้โห เมื่อคืนนี้เพิ่นอันพวกอันซุมมันอีพ่อซุมอ้ายเพิ่นมาจุดอันไฟให้เนาะ มันสีครึมๆยามมื้อแลงนะพี่น้อง กะเพิ่งซื้อเนาะ มัน 8 ไร่เนาะค่ะพี่น้อง 8 ไร่ กะว่าสิปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนั่นล่ะ นะ มาเผาเมื่อคืน Mr. Dan ก็ย่างมาย่างเลาะ Mr. Dan มาย่างเลาะ เผาฮอดไสละเนาะเพิ่นว่า Hello.
Hello.
Hot today, huh?
Yes. Water.
What you doing?
Looking over the land.
Okay. Want to go, what say, grass for cow?
Yeah, to go grass for cow. Hay.
Hay, yeah. Hay. <laughs>
Have to get rid of all this, though.
<laughs> จะได้เฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นก่อนล่ะค่ะพี่น้อง หม่องห้องน้ำแล้วเฮ็ดเพิงหมาแหงน นี่ค่ะสระอันที่พี่แอลว่า พี่แอลมาเบิ่งเมื่อวานนี่ค่ะ สระ ซื้อที่พร้อมสระด้วย แต่ว่าเป็นสระที่มันแห้งแล้งมาโดนเนาะ มันไหลลง ทรายพวกดินมันไหลลง มันละตื้นค่ะพี่น้อง ตื้นแล้วก็แห้ง แถมยังปีนี้ยังแห้งแล้งพร้อมเนาะ มันยังควนหินหินอยู่ค่ะพี่น้องพุ้น มันยังฮกอยู่ค่ะพี่น้อง ก็เลยออกมาเบิ่งว่าเพิ่นนั่นเผาอันจูดให้ส่ำใดนะคะพี่น้อง พุ้น รออันแทรกเตอร์เพิ่นมาไถให้อยู่ค่ะ เพิ่นมาดันออกแล้วก็ไถให้ พุ้นยาวไปพุ้นค่ะ พุ้น ต้นไม้ต้นนี้สูงมาก สูงแต่ไม่ใหญ่ แต่สูงลิบลิ่วเลย ก็สิปลูกหญ้าค่ะพี่น้อง แผ่นปลูกหญ้าให้งัว อึดหม่องเลี้ยงแล้วค่ะเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็อึดหม่องเลี้ยง อึดหม่องเลี้ยง หม่องอันนี้ก็เชิงสิปลูกหญ้าซะเลย จากกสิมาอัปเดตบ่อยๆเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดเพิงหมาแหงน <laughs> เฮ็ดเพิงหมาแหงนเฮ็ดห้องน้ำให้ตาแดน เพิ่นมาจั่งสิเพิ่นก็สิอยากเข้าห้องน้ำล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นบ่คือเฮาเด้แล่นเข้าป่าโลด <laughs> เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย honey บ๊ายบาย <laughs>